นิทานเซนเรื่อง กะลาสี กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเรือลำใหญ่ลำหนึ่ง เที่ยวท่องไปในมหาสมุทรเพื่อไปให้ถึงดินแดนอันอุดมแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่บนฝั่งมหาสมุทรอันไกลโพ้น เรือลำนั้นได้บรรทุกกัปตันเรือ ลูกเรือ และผู้โดยสารอีกหลายคน ทุกคนเฉลิมฉลองกันอย่างมีความสุข บ้างก็ร้องเพลง บ้างก็เต้นรำ ในขณะที่ทุกคนกำลังสนุกครื้นเครงอยู่บนเรือนั้นเอง ก็มีเหตุการณ์อันน่าสะพรึงกลัวเกิดขึ้น พายุใหญ่ได้พัดโหมกระหน่ำเข้าสู่เรืออย่างหนัก เสียงแห่งความสุขได้หลุดลอยหายไป เปลี่ยนเป็นเสียงแห่งความทุกข์ขึ้นแทน เสียงแผดร้องโหยหวน ดังอึงคะนึงจ้าละหวั่นไปทั่ว ทุกคนต่างวิ่งหนีภัยหลีกหนีความตาย พายุใหญ่ตีเรือแตกเป็นเสี่ยงๆ กัปตันเรือลูกเรือ และผู้โดยสารทุกคนต้องจมหายไปในทะเล เหลือเพียงกะลาสีหนุ่มคนหนึ่งเท่านั้น ที่ไหวตัวทัน เขาได้นำเรือลำเล็กออกจากเรือลำใหญ่ก่อนหน้าที่เรือจะแตก ด้วยความรอบคอบ เขาได้นำน้ำและเสบียงอาหารติดตัวไปด้วย กะลาสีหนุ่มพายเรือมุ่งหน้าไปเรื่อยๆ แต่อย่างไรเสียก็ยังมองไม่เห็นฝั่ง เขาพายเรืออยู่อย่างนั้นได้หลายสิบวัน เป็นระยะทางแสนไกล ในที่สุดเสบียงอาหารก็หมดลง แต่กะลาสีหนุ่มก็ยังคงพายเรือต่อไปในทิศทางเดิม ในที่สุดน้ำดื่มก็ร่อยหรอลง แต่กะลาสีหนุ่มก็พายเรือต่อไปในทิศทางเดิมอย่างมั่นคง พายมาไกลแสนไกลก็ยังไม่เห็นทีท่าว่าจะถึงฝั่ง กะลาสีหนุ่มเริ่มไม่มั่นใจในทิศทางที่ไป เขาเริ่มเคลือบแคลง เอ๊ะ หรือเราพายมาผิดทางจึงไม่ถึงฝั่งสักที ชะรอยเราจะมาผิดทางแล้ว ว่าแล้วกะลาสีหนุ่มก็ปรับหัวเรือใหม่ หมุนไปอีกทางหนึ่ง และพายเรือต่อไป อนิจจา กะลาสีหนุ่มหารู้ไม่ว่า การที่เขาเคลือบแคลงในเส้นทางที่เดิน แล้วเปลี่ยนเส้นทางเดินใหม่นั้น มันทำให้ระยะทางกว่าจะถึงฝั่ง ไกลแสนไกลกว่าเดิม ทั้งๆที่จริงแล้ว อีกไม่นานในเส้นทางนี้ เขาก็จะถึงฝั่งอยู่แล้วเชียว